โอเคครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับอยู่กับผมโดนัท Channel วันนี้เราก็จะมา ปักด่านอะไรอะ ที่ด่านไม่ชื่อว่าอะไร
มายชูปี้ชู
มายชูปี้ชูนะครับผม นะด่านนี้เป็นด่านในตำนานนะครับกลับมาได้ประมาณกี่วันแล้วอะ ประมาณ7อาทิตย์หนึ่งได้ไหมได้แล้วเนาะ ได้แล้วนะครับผมอาทิตย์หนึ่ง คนอื่นชอบร้องผมมาโคนะดูเดี๋ยวผมสับสนนะ ไอขึ้นมาเรามาบักกันตรงนี้ นะผมถ้าตรงนี้ เมื่อเนี่ยถ้าเมื่อก่อนอ่ะตรงเนี้ยคนเดียวมันไปได้แต่ตอนนี้อาจจะ2คนก็ได้เราลองมาดูกัน โทษ โทษ โทษโทษโทษ จุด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  มายังไง ตก เลิกสุดละ7นัดนะ7นัดปิดชีวิต เมื่อกี้ผมก็ได้อัดคลิปไปแล้ว1รอบนะครับ แต่มันเฟลครับ มันเฟลเพราะว่าผมไปกดหยุดอัด นะฮะ ผมเลยต้องอัดใหม่ฮะ นะครับผมมันเฟลเพราะอย่างนี้ครับเดี๋ยวลองทดสอบสิมันปิดนะไอ้สูงๆเนี่ยมันปิดนะเอ้ยลองดูเผื่อสูงๆมันอาจจะไปได้ <laughs> มุมตรงนี้มันจะขึ้นได้เหรอแล้ว ขนาดมุมตรงนู้นยังยากเลย เอ้ยไอ้ลองงั้น โอ๊ยพลาดไอ้ลองข้างล่างดิเผื่อมันจะไปได้ อึ๊บจึ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เอ้ยเช็ดเช็ดเช็ด ไอ้ลองนี้ดีกว่าไอ้ลองนี้เดี๋ยวไปขึ้นข้างบนดีกว่า นะครับผมฐานน้ำเงินก็บักได้นะมันจะมีจุดหนึ่งบักได้นะเดี๋ยวผมพาไปดูมันอาจจะปิดแล้วก็ได้นะผมไม่ได้ไปเช็คเลย อ่ะไอ้ลองนี้ โอเคตรงนี้ก็ได้มา เข้าไปได้เลย อึดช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 ึด ชึดชึด ชึด <laughs> ทำอะไรวะเนี่ย เรามาเพื่ออะไรได้ ไอ้ลองลงไปข้างล่างเราเอาหัวขึ้นมา โอ้โหตกว่ะ ไปหาที่บักตรงอื่นดีกว่า เราจะไปดูที่บักตรงอื่นอย่างนี้ ด่านนี้เมื่อก่อนบักตรงไหนได้มั้งเนาะเดี๋ยวคิดแป๊บ ตรงนี้ปิดแล้ว ตรงนี้ปิดแล้ว ตรงไหนยังไม่ปิดมั้งเนาะ ไอช่วยหาหน่อยไอ ดูไฟเนี่ยโหไฟโคตรเหมือนจริง แต่ถ้าโดนไฟแล้วเลือดลดด้วยจะดีมากเลยนะจะเหมือนของจริงอ่ะดิเดี๋ยวเอฟเฟกต์จึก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  <laughs> แสบตามาก อัดคลิปอยู่ใจเย็น เร็วเข้ามาช่วยหน่อยดิเข้ามาช่วยหาที่บั๊กหน่อยเดี๋ยว
อัดด้วยคนแรก
นึงนะครับผม
ดูดูดู
ฮะ
มานี่มานี่
ตรงไหน ชูปาระเบิดควันดิ
ระเบิดหมด
เอา
เดี๋ยวป้าให้เดี๋ยวป้าให้
ตรงไหนไป เอ้ยได้ยินเสียงปืนละ
ใครตัวอ้วนอ่ะไอ้เหรอ
โอเคมาละ เขาเอง
<laughs>
โอ้ยตก
ตัวตุ้ยนุ้ยเลย
ไหนตรงไหนบักได้ ใช่เหรออ่ะลองดูมา ลองดูมา เดี๋ยวที่กระโดดยังไม่ได้เลยจะเพิ่งนั่ง
บังได้เปล่าตรงนั้นอ่ะ
ไม่รู้ลองดู ลองดูทุกที่อ่ะ ยังกระโดดไม่ได้เลยไอ้ใจเย็นดิ มันไม่ล็อกอ่ะมันไม่เข้าล็อกอ่ะ เออเมื่อกี้เข้าแล้ว
โดปืนมาหน่อยโด
ไม่มีปืน
ปืนนั่นน่ะซองอ่ะเอามา
ไหนวะ ทิ้งไปแล้ว
ปืน ยังอยู่หลังเองอ่ะ
เนี่ยทิ้งไปแล้วเนี่ย ยิงทำไม
เฮดช็อต
ไม่มันไม่ได้อ่ะโอ้ย เริ่มจะหัวร้อนแล้วจะไปบักที่ฟิตล็อกเล่นเลย
ระเบิดสูตรไปแล้วเพื่อนๆ
ไอ้
โอ้ยโดนตัวเอง
เอ้ยเร็วมาบักตรงนี้ดิเร็วเผื่อมันจะบักออกไปได้
ไม่อาจจะสับปืนเล่น
เออมาช่วยหน่อยไอ้เร็ว ขึ้นมาอ่ะ
ทำไรล่ะ
ดูมันถือเนี่ยบักขึ้นมาข้างบนเดี๋ยวต่อตัว เอาไหมเร็วมันหลุด เร็ว
ฟาดฟาด
เดี๋ยวทดสอบดิมันไปได้ไหม
ดูดูดู
ฮะ
ดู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 นะดู
ไหน
ไม่ต้องปาคีดต้องปาปืน ปาปืนเช็คว่ามันไปได้หรือเปล่า
ดู ดู
มันต้องปาปืนเช็คตรงเนี้ย
ไอ้มีเกิดไวไหม
ไม่ได้เห็นไหม
ไอ้มีเกิดไวไหมไอ้
ไม่มี
อ๋อถ้ามีจะได้ยิงไงเอ้ยอย่ายิง
เอา ไอ้
มึงตาย
บักไอ้
เอาดิ
โดเอาลูกซองมาด้วยโด
<laughs> อ่า อ่ะเอาเลย เอาไปเอาไปเอาไปได้เลยเอ้ยเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ <laughs> เดี๋ยวลิขสิทธิ์ทำหาเดี๋ยว
ไหน เยี่ยมมาก ปืนแม่งโคตรเท่อะ ไหนไหนโดลองสับดิปืนยกไหม
เนี่ย31
เอาใหม่เอาใหม่
เดี๋ยว โอ้ลูกกระสุนเหลือ8นัดสุดท้ายโอเค
เฮ้ย เออยก
อ๋อลูกกระสุนเหลือเม็ดสุดท้ายหมดแล้ว
แล้วเขาอ่ะ เดี๋ยว
เอาไวๆดิ ไม่ยกเลย
สับไม่ออก
ไม่ใครวะ เฮ้ยไม่ใครนี่ดูนะดูปืนพกนะ Q2 ใช่ไหม โอ้ยโอ้ย
ช้าวะ
สับไม่เป็นเดี๋ยว ซอง Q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  อัดคลิปแป๊บนึงไหมอัดคลิปอยู่ครับ ครับผม ขออนุญาตครับ โอเคครับท่านผู้ชม ขอไปเสียงข้างนอกด้วยนะครับผม หาที่บักไอ้หาที่บัก ชื่อคลิปนี้จะชื่อว่า ด่านในตำนาน
โอ้ ย
ชื่ออะไรเดี๋ยวคิดไม่ออกเดี๋ยวค่อยคิดนั่นแหละ
เต็งเต็งเต็ง
ไม่ยิงหรอกไอ้
ไอ้มี SL ไหมไอ้เอามา
ห้องนี้
เล่นไหนดิ ให้ดูเนี่ยหรอ
JL อ่ะ JL หมดแล้วอ่ะ
ซื้อมา5 วันหรือไง
ซื้อมา30วันเอ้ยซื้อมา 90วันเดี๋ยวหมดไปแล้ว
หมดเร็วจัง โอ้หมดเร็วจัง
อ้าวก็เปิดตั้งนานแล้วอ่ะ
อ่านเหรอ
เออนาน JL 2016เอ้ย2017อ่ะ นาน เนี่ยตรงนี้มันบั๊กได้เนี่ย
ชิงชิวเลย
เอาขึ้นไปดิขึ้นไปดิเอาหาย
ไอ้ไม่ทำไม่เป็นอ่ะ
ไม่มันบั๊กยากจริงตรงเนี้ยมันบั๊กยากจริง
โดนลงโทษโดนลงโทษ
ไอ้เออไอ้ลูกนั้นไอ้กระโดดขึ้นมาตรงนี้
อย่า
กระโดดขึ้นมาตรงนี้เออนั่นแหละเดี๋ยวกระโดดให้ เฮ้ยก้มหัวก้มหัว จ้าอึดจ้า อึดจ้าไอ้ต้องลงมาข้างล่างเนี้ยตรงหลุมเนี้ยตรงหลุมเนี้ย โอ้ยตก เอาใหม่เอาใหม่
ครับครับ โดนอ้วนเกินขึ้นไม่ได้ดูดิตัวดูดิ เออ เออ
<laughs>
นั่นแหละโดนลงโทษ
โอเคครับผมท่านผู้ชมคลิปนี้ก็ยาวมาถึงประมาณเท่าไหร่แล้วนะ ไม่รู้ดิผมไม่ได้เปิดดู โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ ก็ไม่มีอะไรมากนะก็มีเพียงเท่านี้แหละอ่ะ
ความรักเผือแฮ่
ด่านนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้ครับผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันเยอะๆนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้อง ขอบคุณมากครับ